สองพันแปดคน
แปดคน
มารุมเราคนเดียวเขาบอกว่าเราเราเอาเขาไปนินทาแต่เราเลยถามเขาไปว่ากูนินทาอะไรมึงเอ๊ะมันมาทำเราเพื่ออะไรมันมาตีเราเพื่ออะไร
มาตีเรา
ไม่ไม่มีการลุมเลยนะคะ
ครับ
แม่หนูก็คือ ตีกับตัวแม่ค้า
อ๋อ
ไปเยอะ
เอาไปเยอะ
แต่ไม่ได้จะเข้าไปทำร้ายเลย
อืม
จะไปคุย
แล้วไม่ถ่ายยังไงเนี่ย อุ้ย อุ้ย มันถ่ายไม่ทันแล้ว มันถ่ายทันที่ไหนล่ะ ไม่ทันเลขทะเบียน
แล้วเขาขี่รถเก๋งมา
สองคนเอ้ยสองคัน
สอง สองคัน
สองคันแปดคน
แปดคน
มารุมเราคนเดียว
เขาเขาเข้ามาเขาบอกไหมว่าเราทำอะไรผิดเขาถึงมาตีเรา
เขาบอกว่าเราเราเอาเขาไปนินทาแต่เราเลยถามเขาไปว่ากูนินทาอะไรมึง
เออ
วันวันหนึ่งกูก็ขายของอยู่ตรงเนี้ย
เออ
แล้วอีพวกมาน่ะถ้ามันเป็นคนที่มีสามัญสำนึกอ่ะเราไม่เคยคุยไม่เคยอะไรอ่ะมันมาทำเราเพื่ออะไรมันมาตีเราเพื่ออะไร
มาถึงปุ๊บก็คือ
ลงมือเลย
ลงมือเลยเรา
เออกระชากเราตกรถมาเลย
รถรถเราจอดอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
แล้ว กระชากเราเลย
เลยกระชากเรามีดมาจาก
แล้วเราเราทำยังไงครับ
แล้วก็มือเราก็จับของที่อยู่หน้ารถอะไรได้เราก็จับมาสู้กับมัน
ตัวคือ
แต่เออแต่มันแย่งไป
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้พอลูกสาวมาช่วยผลักพวกที่ลุมเราอ่ะกระเด็นไปแล้วแล้วเราก็หันไปคว้ามีดที่เอามาหั่นไว้นั่นออกมาฟันพวกมัน
อ๋อ
อ่าแล้วพอแล้วมันก็โดนมีดฟันใช่ไหมมันก็วิ่งขึ้นรถไปแล้วนี่ลูกสาวเราโดน ลุมอยู่กลางถนน
ครับ
เราก็เลยไปช่วยลูก มันตีลูกเรา
คือเขามารุมเรา
เขามารุมเราแปดต่อหนึ่ง เก้าคนอะไรที่มันมาเนี่ยฉันทำอะไรให้มัน
แล้วทางตำรวจว่าไงครับ
ตำรวจก็ทำไปตามขั้นตอนนี่แหละ
อ๋อเขาดูแลคดีดีไหมครับ
ดีมากเลยไวด้วย
อ๋อ เขาเดี๋ยวเขาก็จะเรียกอยู่ระหว่างสอบเรียกมา
ใช่
แล้วเราอยากให้ตำรวจช่วยด้านไหน
ช่วยด้านกฎหมายเราเสียเราเจ็บเราต้องได้การชดเชยชดใช้ไม่ใช่ว่าคิดจะตบคิดจะตีใครก็เก่งไปสมดการที่ว่าลูกมึงลูกกูเมียตำรวจ
อ๋อ แล้ว
อยากขอความเป็นธรรม
อยากขอความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
ใช่ ใช่ให้กับตัวเองแล้วก็ให้ลูกที่บาดเจ็บด้วย
อ๋อ
ก็คือที่หนูไปอะ ก็คือเหมือนเขามาพูด มาพูดกับเพื่อนน่ะค่ะ เพื่อนไปซื้อของร้านเขา
ครับ ครับ
แล้วก็เหมือนถามเพื่อนน่ะค่ะ ถามหาน้องสาว
ครับ
น้อง น้องสาวหนู อะไรเงี้ย
ครับ
ถามแบบในเชิงลึกเกินไปที่ไม่สมควรถาม
อืม
อะไรเงี้ย
ครับ ก็เลยเกิดอารมณ์กัน
ใช่ อ่า ก็คือตัวนี้ก็คือ เพื่อนก็มาบอก
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนแบบจะไปคุย
ครับ
จะไปคุยก่อน แต่ว่าพาแม่ไปด้วย
ครับ
แล้วแม่ก็ใจร้อนไปนิดหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ ก็เลยเหมือนแบบแม่ก็เลย
ก็คือแม่แม่ของเรา
ใช่ค่ะ
แม่แม่
แม่หนูลงมือก่อนเลยค่ะ
อ๋อแม่เราไปลงมือก่อน
ใช่ แม่ใจร้อนสติหลุดใช่ค่ะ
อ๋อแม่ใจร้อน
ไม่ ไม่ ไม่มีการรุมเลยนะคะ
ครับ
แม่หนูก็คือตีกับตัวแม่ค้า
อ๋อ
ใช่
แล้วมีได้รับบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างครับ
แม่หนูนิ้วหักค่ะ
แม่นิ้วหัก
ใช่ ตัวหนูก็ได้รับมีดที่ข้างขวา
ครับ
ใช่พอแม่หนูตบปุ๊บ
อ๋อ
เขาก็ดึงเหล็กมาก่อน
อ๋อ
งั้นตัวหนูก็คือเหมือนเข้าไปแย่งเหล็กออกเพื่อที่จะไม่ให้เขาเอาเหล็กตีแม่หนู หนูก็ไม่รู้ว่าอะไรหนูก็
เพราะเขาเขาเขาแม่ค้านี่คือเขาคนเดียว
ใช่
แต่เราจริงๆเราจะเข้าไปห้าม
ใช่
แต่เขาเข้าใจว่าเราไปร่วม
จะเข้าไปรุมใช่ค่ะทางเขาแจ้งคืนนั้นเลย
เขาเขาเข้าใจ
แต่ตัวหนูมาแจ้งเช้าอีกวันหนึ่ง
เรามาแจ้ง
เพราะว่าหนูตัวหนู
มัน
หนูก็เลือกไปหาหมอเองด้วย ก็จะพาแม่ไปด้วยในโรงพยาบาลเมืองใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ
ไปเยอะ
เอาไปเยอะ
แต่ไม่ได้จะเข้าไปทำร้ายเลย จะไปคุย
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วทางเขาก็ลง ลง social ลงเงี้ย
อืม
ทางหนูก็โดนโดน
แล้วรู้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ